ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษ ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ หนึ่ง ฟัน ศูนย์ เจาะ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า เม็ดเดียว ศูนย์ เก้า ชุด สาม ตัว หกศูนย์เก้า แปดหนึ่งห้า และ สองศูนย์สี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ